ຕັກເອົາ ຕັກເອົາ.
เต้นดีๆ
ຍັງອອກໝົດຢູ່ຫັ້ນ.
เด็กๆ เด็กๆ เห็นบ่นี่ ท่านผู้ชม นี่ นี่ โอ้ เข้าตาเลย อื้อหือ ยังมา สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้พบกับช่อง BAO LEUM CHANEL คือเก่า มื้อนี้บ่าวเหลิมสิพามากินปลาซิวพี่น้อง ปลาซิว ปลาซิวเต้นเนาะ กินปลาซิวเต้นบ่
ปลาซิวลอยแจ๋ว
ปลาซิวลอยแจ๋วพี่น้อง แซ่บๆ เนาะ สี่คนพี่น้อง แบบลาวๆ เนาะ เบิ่ง พาไปเบิ่งวิธีการเอาปลาซิวพี่น้อง จวดๆ ปลาซิว นี่ จ้อยกันเนี่ย นี่ เห็นบ่ทุกคน นี่ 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 เกิดหยัง กระดุ้งบ่ สะดุ้ง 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 นี่ นี่อันหนึ่งพี่น้อง ปลาซิว ปลาซิว หลายดี
โอ้ อยู่นี่หลายดี
นี่ นี่ มึงตีพุ่น ปลาซิวหลายดีพี่น้อง จวดๆ กินปลาซิวนำกันเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน โอ้ นี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง เอาขึ้นแล้วนี่ หากินกลางคืนพี่น้อง หากิน
นี่เลย
นี่ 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 เบิ่งดิ อู้ย นี่
ตักใส่เลยเนาะ
ใส่ได้บ่ นี่พี่น้อง ใส่จอก นี่พี่น้อง จับเลย นี่ นะท่านผู้ชม ไปแล้ว เปิดถุงมา นี่ บ่แม่นปิ้งดอก <laughs> กะปิ้งก็สิยำเองดอก ลองยำสักครั้งว่าซั่นเนาะ มันสิแซ่บบ่ โอเค เบิดแล้ว นี่ทุกคน ปลาซิวเต้น ปลาซิวเต้นพี่น้อง นี่ ใส่มดแดงอย่างดีนี่ จวด นี่ มือจวดได้นี่ นี่ท่านผู้ชม คำแรก คำแรก นี่
เบิ่งตอนปลา ตัวปลาซิวนำนะ
ตอนปลาซิวพี่น้องนี่ อื้อหือ
บ่พอไปแบะฮ้านพ่อใหญ่ตัว
อยู่ผักกระโดนพี่น้อง ผักกระโดนเนาะ แซ่บ
ๆ โอ้ ปิดคนไปเอิ้นได้ตลอด 24 พ่อใหญ่น่ะ
ผักกระโดนพี่น้อง ผักกระโดน คำที่สองเลยพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ อื้อหือ นี่ท่านผู้ชม
บานพอดี
ปลาซิว ปลาซิว นี่เห็นบ่
บานเป็นเนาะ
ใส่มดแดงแซ่บๆ พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ คำบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ จวด
เอาโลดนะ บ่ได้ขี้ถี่ขี้หวงเลย เงินมา พากันมาอีกบ่ฮะ
โอ้ย บ่ยาม
เงินมาหยาม
บ่ยาม
มันม่วน มันนั่งกินไปสิแซ่บ
ให้มาสิเป็นไง
เนาะกันเนาะ ว่ามื้อมันเยมานำ อย่าบ่อยากบ่เยก็ต้องได้มา ຄັນບໍ່ເມົາກ່ອນ.
ໄດ້ແຍງໃຫຍ່ເນາະ ຄືເກົ່າແລ້ວ ເຮົາແກ່ມັນຊ່ວງບໍ່ໄດ້
ຊ່ວງບໍ່ໄດ້
ມັນບວກເລິກ
ເຂົ້າໄປໃກ້
ซิวน้องปลาซิว
ພີ້ໄດ້ບວກພຽງພີ້ດູໄດ້
ກິນເບິດຄືນມື້ນີ້.
นี่พี่น้องเบิดคืนพี่น้องปลาซิวเห็นบ่ บ่ 4-5 โล 10 โลเห็นบ่ นี่เห็นบ่ทุกคน โอ้
ย ตีบ่จะสิจัก
ນີ້
ยก โอ้ พี่น้องปลาซิว
10 กว่าโล
10 กว่าโลแม่นบ่ จวดเบิดคืนพี่น้อง แจ้งบ่
เออ แจ้ง.
นี่พี่น้อง นี่ๆ ถ่ายเห็นอยู่บ่ ซูมเบิ่ง นี่ๆ พี่น้องนี่ ปลาซิว ปลาซิว นี่กับแกล้มพี่น้อง
แท้นี่
เปิดบ่นี่
เขาแทนที่ค่อยกินกับแกล้มก่อน ค่อยกินเหล้า หาขัวคน
กินเหล้าก่อนนะว่า นี่กับแกล้มยัดใส่พี่น้อง
กินกับของคาวไว้ไปกินก่อน
ตาย
ເອົາ ກໍຕາຍມື້ນີ້.
ຜ່ານ ໂອ້ ແຊບຄັກ ແລະ ສົມກັບບໍ່ໄດ້ກິນຫຼາຍປີ.
ໄປຮັກສາອັນນັ້ນເທົ່າໃດ ໄປເຂົ້າໂຮງໝໍ 19 ວັນ.
ກໍມີຕົວ ຕອນເຮົາເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງໄປກັກໂຕ.
ເອີ 19 ວັນ.
ຜ່ານ ຜ່ານ ຜ່ານ.
ຜ່ານບໍ່?
ຜ່ານ ຜ່ານ.
ຄັກໆ.
ເອົາອີກ ເອົາອີກບ່ວງ ອີກບ່ວງ.
ນີ້ ຕະຫຼົກ
ອີກບ່ວງ.
ເອົາອີກບ່ວງ ມາພີ່ນ້ອງ.
ເດີ ນີ້ຜັກກະໂດນເຮົາ ຜັກກະໂດນນີ້ ຜັກກະຖິນນີ້ ປານີ້ ເອົານີ້
ໃບກະເດົາໃສ່ນຳ ໃບກະເດົາ ໃບກະເດົາ ນີ້ໃບກະເດົາ.
ໃສ່ຜັກກະເດົານີ້ຂົມໆຈັກໜ່ອຍ ຂີ້ປາຊິວມັນຍັງບໍ່ຂົມຄັກ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຜັກກະເດົາ ໂອ້ ຜັກກະຖິນພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ໝາກມັນ.
ຍັດແມ່ນເປັນປາຊິວພີ່ນ້ອງ.
ນັ້ນລະ ໂອ້
ມາ
ນີ້ ໂອ້ ຜ່ານ ຜ່ານ ຜ່ານ.
ເອົາອີກ ເອົາອີກ.
นี่พี่น้อง พี่น้อง นี่
ໄອ້ປາຊິວ
ใส่หลายเลย โอ้ย ໜ້ອຍໂພດ.
ໜ້ອຍຈັ່ງໃດກໍເບິ່ງຕິນີ້
ປາຊິວດີພີ່ນ້ອງ.
ໃນຫໍ່ກໍພໍແຮງເລີຍ.
ໃຊ່
ນີ້
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ ຂອງແກ່ ຂອງແກ່ຢູ່ໃສ ຈວດ.
ນີ້ແກ້ໂຄວິດ.
ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງ
ຂ້າເຊື້ອນຳ
ຂ້າເຊື້ອພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານໂຄວິດພີ່ນ້ອງ.
ຂ້າເຊື້ອໂຄວິດ.
ໂຄວິດ 2019.
ເອົາໄປສອງຂວດ 80 ເລີຍເດ້ເຮີ້ຍ.
ຈວດຕິ ຈວດຕິ.
ແອລກໍຮໍ 80 ເລີຍເດ້ ຂວດທີສາມ 120 ເດ້ບັດນີ້.
ໃຊ້ໃນກະປຸກກັນເດ້.
ແຕ່ມັນຊິແກ້ອັນນັ້ນຕິ ມັນແກ້ບໍ່ໄດ້ໂຕອັນນັ້ນນະ.
ມາພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ທ່านผู้ชม ຈວດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານນອກບ້ານນາເນາະ.
ມົດແດງ
ກິນແບບທຳມະຊາດ ທຳມະຊາດ ມາ ນີ້ ມາເຕະກັນ ຈວດ ໃສ່ ຫຍິບໃສ່ບໍ່ ໃສ່ບໍ່ປາຊິວ.
ພໍແລ້ວ ນີ້ຍັງລະບາດ.
ໂອ້ ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໂອ້ ຍ້ອຍມາ
ເບິ່ງໃກ້ໆຕິ.
ນີ້ ນ້ຳຍ້ອຍເລີຍພີ່ນ້ອງນີ້.
ອັນກວ່າຕົວນັ້ນ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເກືອກິນເນາະ.
ນີ້ກິນເອງພີ່ນ້ອງ มาแล้ว ปลาซิวสดๆ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย
นานๆ ไปเอาทีนึงเห็น
โอ้ เฮ้ย โอ้ โอเค แบบนี้แหละ มา นี่น้อง สดๆ เลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่คือปลาซิวเต้นพี่น้อง บ่ ใช่ นี่จะว่าปลาซิวเต้นพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ เอาเฮ็ดแบบสดๆ เลยพี่น้อง นี่ เห็นบ่ สดๆ เลยพี่น้อง โอ้
เบิดที่บ้านเลย
นี่ เอ้ย นี่ปลาซิว โอ้ เสียดาย มา ท่านผู้ชมเบิ่งนี่
เอา
พันสิผักกระโดนพี่น้อง นี่ แบบเต้น เต้น กุ้งเต้นพี่น้อง กุ้งเต้น แซ่บๆ นี่
ตักเอา ตักเอา
เต้นดีๆ แล้ว
ยังออกหมดอยู่หั่น
เด็กๆ เด็กๆ กินบ่นี่ ท่านผู้ชม นี่ นี่ โอ้ เข้าตาเลย อื้อหือ
บ่ได้เผื่อกับเมียเขาบ่
เป็น
บ่ได้เป็น
เป็น
เป็นเห็น
เป็นนะ มาเถียงคนเป็นจะได้บ่
นี่ เป็น
นี่พี่น้อง
มันก็เป็นตัวน่ะ
มันสิเต้นอย่างดีพี่น้อง เห็นบ่ เต้นดอกๆ ดอกๆ ดู เข้าตาไปเลย
ตาบัดนี้
จวดจวด ดู
แต่แนวขาเสื้อบัดนี้
ยินเชียว
ในการเสิร์ฟพี่น้อง
พวกจากปากก็มี มันกัดบ่ทัน
บ่แม่นโออิชิเด้อพี่น้อง เบิดไปสองขวดพี่น้องเอ้ย จุดๆ โอ้ย ปลาซิวเต้นมาเลย
เอาอีกคำหนึ่งแล้วก็ยกมานี่
ใช่
เจ้านั่นแหละ
เจ้าเนี่ย เอาเดี๋ยวชี้ให้ นี่ท่านผู้ชม วิธีการใส่เนาะ เพื่อจะตักปลาซิวมันเต้นนะ มันยังดิ้นเดวๆ พี่น้องเอ้ย นี่ ข้อยสิป้อนเอง มา ท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ จวด อ้าปาก เอ้ย เฮ้ย
มันต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้ครับท่านผู้ชม จวด นี่เห็นบ่ มันต้องแบบนี้ นี่
แจ๋ว
แจ๋ว นี่แหละเขาเอิ้นปลาซิวเต้นพี่น้อง
ฝากพี่น้องทางลาวนำเด้อ นี่แหละ
ดูแลตัวเองเด้อ โควิด ว่าปีนี้โควิดหลาย ประเทศไทยก็ตายย้อนโควิดบักหลาย
นี่มันฆ่าเชื้อนี่ย้อนแนวนี้
โควิดไม่ต้องห่วงแบบนี้นี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจช่อง BAO LEUM CHANEL เนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าปลาซิวของเฮาก็เบิดแล้วเนาะ น้ำจิ้มก็เบิด ตอนนี้ก็
ปลาซิวยัง แต่ว่าน้ำจิ้ม
ปลาซิวเบิด เอ้ย ปลาซิวยังอยู่ แต่ว่าน้ำจิ้มแจ่วเฮาคือเบิดเนาะ เพราะว่าตัวนี้เอาไว้เฮ็ดหมกก็ได้ หรือว่าไปขั่ว หรือว่าไปเฮ็ดจั่งใดก็ได้นะ แล้วแต่สิมักสิกินเนาะ